Hi guys ตอนนี้นะครับผมก็ถึงสถานี บี ที เอส แล้วนะครับ เอ่อ บี ที เอส หมอชิตนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปทำเอ่อเรียกอะไรฝังสีปากนะครับผู้จองคิวไว้ ที่เอ่อบารมีบิวตี้นะครับอยู่ที่สาขา จตุจักร ตอนนี้มาถึงหมอชิตแล้ว เดี๋ยวพาไปดูคลินิก ไม่รู้ว่าเรียกคลินิกแต่ว่า ตัวช็อปเอ่อบารมีบิวตี้เนี่ยเอ่อเราจะอยู่ที่ เอ่อตึกมิกซ์จตุจักรชั้นสอง ตึกมิกซ์จตุจักร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสอง มิกซ์จตุจักรถึงแล้ว
กระเพราหมูยอไข่ดาว
ชั้นสอง
ตัวเล็กก่อน ใช่ซื้อซื้อให้ข้างร้าน
ตอนนี้เรามาอยู่ในตึก มิกซ์จตุจักรแล้วนะครับกำลังจะ เดินไปที่เอ่อ บารมีบิวตี้ช็อป ซึ่งอยู่ชั้นสองตอนนี้กำลังหา บันไดเลื่อน สินค้าเยอะมาก อันนี้ให้ดู พื้นสีปากที่ยังไม่ได้ทำนะประมาณนี้ มันคล้ำนิดๆนะฮะเราเจอช็อปแล้ว เจอช็อปแล้วอยู่ชั้นสองบารมี นี่ช็อปนี้ ตอนนี้ใช้กล้องหน้าถ่ายเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมสลับกล้อง ครับ บารมีบิวตี้ สวัสดีครับ วชิรพันธ์ครับ
เดี๋ยวจะมียาเอ่อแก้ปวดแล้วก็ลดบวมให้ลูกค้าทานก่อนเนาะ
อ๋อ บวมเยอะไหมครับ
เอ่ออันเนี้ยปกติเป็นคนที่ sensitive ไหม
อืม นิดหน่อยมั้งครับ <chuckles>
นิดหน่อย ถ้าเป็นคนที่ sensitive เนาะอาจจะมีบวม แต่บางคนคือถ้า sensitive ไม่ได้บวมเพราะเข็มเนาะแต่ว่าจะบวมเพราะฤทธิ์ยาชา บางคนแค่โดนยาชาก็บวมแล้วเงี้ยอันนี้คือคนที่
อืม
sensitive ใช่
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าบวมมากหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวช่างเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะณขณะที่ทำอะค่ะ
ครับผม
มีอะไรที่อยากสอบถามเพิ่มเติมไหม
ขอขอดูสีอีกทีได้ไหมครับสีแซลมอน
ได้ เป็นเป็นเม็ดสีใช่ไหมหรือว่า
เป็นเม็ดสี
อ่าโอเค
อันนี้แซลมอนใช่ไหมสีส้ม
อ่าใช่ ลูกค้าอยากลองเทียบสีไหม
อ๋อแซลมอน พันช์ก็จะส้มไปใช่ไหมครับ
อ่าถ้าเป็นพันธุ์มันจะต้องหยดชมพู เขาเรียกว่ามันจะขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วยนะ บางคนจะลอกเป็นแผ่น บางคนจะลอกเป็นแบบขุยไหล อ่า
ก็คือให้เขาแห้งออกมาเองเลยใช่ไหมครับ
อ่า อ่าพยายามอย่าให้เขาแห้ง หลังจากที่ทำไปเดี๋ยวเราจะมีตัวเจลตัวนี้ให้ อันนี้จะเป็นเจลสำหรับที่หลังฝังสีปากเลย เขาจะให้ความความอ่าชุ่มชื้นได้ดีที่สุดตัวนี้นะคะอ่าพยายามให้ความชุ่มชื้นเขาไว้แล้วก็เวลาที่ลอกเขาจะได้ลอกง่าย เวลาลอกจะได้ไม่เจ็บด้วยแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาแห้งเขาจะใช้เวลาลอกนานมากขึ้นแล้วระยะเวลาก็จะยาวด้วย
ครับ อืม แสดงว่าใช้ลิปมันทั่วไปก็ไม่ได้
อ่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าแนะนำก่อนว่าในช่วงแรกใช้เป็นตัวนี้
ก็คืออาทิตย์แรก
อ่าใช่ก็คือใช้ให้หมดเลยก็ได้ เพราะตัวเนี้ยลอง
ได้
อ่าเท่าที่เท่าที่ใช้มาเนาะตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นได้ได้ดีมาก อันนี้ลองโทน
ครับ
อ่ะ ลูกค้าลองเอาเอาแบบปิดให้ปิดปากเราไปเลยนะคะ
ลงโทนสี
แล้วก็เริ่มตั้งแต่สีแรกเนาะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆอ่าว่าเราจะเหมาะกับประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เหรอ
อ่าอันเนี้ยจะเป็นออกโทนแซลมอนนะคะ ไล่มาเลย
อืม
ได้
แล้วสีนี้ก็สวย
อ่าอันเนี้ยถ้ารอบสองอาจจะทำได้ ก็จะเป็นสีออกสีสีพันธุ์นะคะสีพันธุ์ก็คือจะเป็นส้มเยอะกว่าชมพูอ่า คนพวกเนี้ยได้
อยากให้มันออกชมพูชมพูนิดนึง
อยากออกชมพูงั้นก็แนะนำว่าเป็นรอบสองเนาะเพราะว่ารอบแรกอะทำการค่าความความม่วงไปก่อนนิดนึงข้างบนค่อนข้างที่จะชัดกว่าข้างล่างอืม รอบหน้าอาจจะลงได้แหละอืม
เดี๋ยวค่ะค่ะ
เดี๋ยวผม ต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ขอนิดนึงค่ะ
ขออนุญาตลงในความชื้นแก้แพ้แล้วก็ความให้ลูกค้าเนาะ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
ก่อนลงยา ได้เลย ก่อนลงยาชาเดี๋ยวเอาขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ จากลงยาชานะครับ ค้ำมากไหมครับ
ข้างบนเหรอ คล้ำมากตรงขอบขอบแล้วก็ข้างล่างก็เป็นช่วงขอบขอบแต่ตรงกลางของเรายังชมพูอยู่
อ่า อ่า ผมเลือกสีพันธุ์นี่โอเคอยู่ใช่ไหม
ถ้ารอบแรกเดี๋ยวออมขัดแซลมอนให้ก่อนแล้วรอบสองถ้ามันสวยขึ้นออมจะหยดชมพูให้
ครับ
ขออนุญาตลง
ชื่อคุณอะไรนะครับ
ชื่อออมค่ะ
คุณออก
ขออนุญาตลงยาชานะคะ มันจะรู้สึกยุบยิบยุบยิบนิดนึงนะคะ ขออนุญาตใช้สามสิบนาทีนะคะ ให้ออมปรับเตียงไปนั่งไหมเอ่ยเพราะว่าเวลาสักมันสักนานแล้วปวดคอ
หลังจากทายาชาครบ สามสิบ นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการฝังสีปากนะครับผม ซึ่งเราจะฝังสีปากทั้งหมด สาม รอบนะครับ บนล่างนับหนึ่งนะครับผม
นะเช็ดสีนะ หลังรอบมามันก็จะให้ความใสมากขึ้น เห็นไหมตรงขอบๆมันไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะ ขออนุญาตทำความสะอาดอีกรอบนึง
ได้ครับ
มันอาจจะแสบนิดนึงนะคะเพราะมันเป็นคลีนซิ่งถ้ามันโดน
แต่ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่ามันบถามว่าบวมไหมก็บวมอยู่แต่ว่าเนาะ บวมเพราะว่ายาชาเพราะออมแกะมารอบแรกใช่ไหมช่วงขอบปากนี้ค่อนข้างที่จะเบิร์น
ครับ
เพราะอาจจะ sensitive กับยาชามากกว่าครีม
อืม
โอเคเดี๋ยวออมลงตัวเจลให้แล้วก็ใส่แสงต่อเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ก่อนก่อนออกจากร้านเนาะทางร้านเราจะมีตัวเจลให้ไปช่วยบำรุงนะคะ ถ้ารู้สึกว่าคันหรือว่าตึงๆก็ทาได้เลยซับมันเจลออกก่อนนะคะ
ใช้ทิชชู่
ใช่ค่ะทิชชู่ซับเอา เดี๋ยวรอเครื่องสายแสงสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้
เดี๋ยวออมปิดไฟให้
ได้ ปากบน ก็น่าจะสวยนะ ฉายแสงฆ่าเชื้อนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
เป็นการฆ่าเชื้อหลังจากที่เราฝังสีปากนะครับ ฆ่าเชื้อ อันนี้ผมได้ฟรีนะครับ เนื่องจากถ้าจองชำระเลยก็จะได้ฟรี ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องฉายแสงฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้เป็นการฝังสีปากนะครับ เครื่องฉายแสงนี่เป็นแสงอะไรครับ
แสงแสงฟ้าค่ะ มันจะช่วยลดการบวมแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค
ประมาณนี้ เดี๋ยวออมให้ดูสีจริงเลย
อ๋อ
<laughs> ประมาณนี้โอเค ถามว่าบวมไหม บวมเล็กน้อย มันมีบวมเยอะกว่านี้ก็มีอะค่ะ
แต่ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
มือเบามากเลยฮะ
<laughs> แต่ว่าเนาะสีมันอาจจะไม่ติดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันติดถึง
ครับ
สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เซลล์ของของคนด้วย
ครับผม
ถามว่าหลังลอกออกมาน่าจะใสกว่าเดิมแน่นอน
ครับ แต่ถ้าสีให้มันให้มัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
drop ลงก็โอเคแล้วครับ
ใช่ หลังลอกไปสีน้องไม่ได้แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวน้องก็ drop ลงไปเรื่อยๆ
ครับผม
สีน้องจะดำขึ้นประมาณช่วงเดือนที่สองเดือนที่สามประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็งดของหนักของดองบุหรี่แอลกอฮอล์ก่อนสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ของเผ็ดร้อนจัดเนี่ยงดไปก่อน
ครับ
เวลาทำความสะอาดทำได้ปกติเลยนะคะ ใช้การเป็นซับแทนห้ามเช็ดถูนะ
ครับ
เวลาน้องลอกเนาะก็ ซับซับเอาไม่ต้องไม่ไม่ควรดึงนะคะ สีน้องจะไม่ติดนะ ถ้าดึงไป มันจะทำให้เลือด
ถ้าถ้ามันเป็นแผ่นออกมาถ้า
ถ้าเป็นแผ่นก็ใช้การเป็นซับหรือว่าเวลาแปรงฟันใช่ไหมเราก็ค่อยวนๆตรงปากก็ได้
อ๋อ
มันก็จะหลุดไปด้วยเนี่ย
อ๋อ
ใช้เทคนิคอย่างนี้
ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องดึงนะเดี๋ยวสีไม่ติด
ครับ ได้ครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วเสร็จ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ ชิ
เป็นไงบ้างคะเจ็บไหม
เรียบร้อย ไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บเลยโอเคก็คือดูใสขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มีสีตามที่ต้องการเนาะอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิดอยากให้เขามีสีจริงๆอะค่ะก็คือแนะนำว่าให้มีรอบเติมนะคะรอบนี้ก็คือสามารถอาจจะลงแบบสีที่ลูกค้าต้องการได้เลยเนาะรอบหน้าอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ครับผม
โอเค อันนี้จะเป็นใบข้อปฏิบัติที่เซ็นไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเจลพยายามให้ความชุ่มชื้นเขาไว้อย่างที่แจ้งเลยเมื่อกี้ทาได้ตลอดเวลาเลย
บ่อยๆเลยได้เลย ได้
แต่ถ้าเขาเยิ้มก็คือซับออกก่อนเนาะแล้วก็ค่อยทาใหม่นะคะ เอไม่สนใจรับรอบเติมไว้หรอคุ้มกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเติมอ่ะก็คือมันหนึ่งพันห้าร้อยกับเก้าบาท แต่ถ้าเกิดเราซื้ออีกรอบอย่างเงี้ยค่ะ ในครั้งถัดไปอย่างเงี้ยมันก็สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
ใช่ มันก็คุ้มกว่านะ
ขอขออีกหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมตอนนี้คือรอรอตั๋วออกก่อนอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อ ก็คือจะดูก่อนว่าจะได้เดินทางเมื่อไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมอ๋อโอเคเนาะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ โอเค
เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวน้ำ
อ่า
เดี๋ยวใส่น้ำให้นะ
อ่าที่มีมีแมสไหมครับ
แมสมี
อ๋อขอแมส
อ่าพยายามให้เขาโดนอากาศให้มากที่สุดเนาะว่ามันจะมีผลต่อการติดของสีด้วยอันนี้ไม่ได้ดูแปลกเลยนะอืม
อ๋อโอเคอะไรนะ อ๋อ
สีใสมากเลยเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดต้องการที่แบบให้เขามีสีตามที่ต้องการอ่ะแนะนำเลยรอบสอง
ครับ
ไม่ควรเกินสามเดือนเนาะอยู่ในช่วงนั้นน่ะสีเขาจะแน่นที่สุดอ่ะ โอเค
ขอบคุณมากเลยครับ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะ
ครับผม
หวังว่าอีกสองเดือนเจอกันนะ
ได้ครับ <laughs> บารมีใช่ไหมครับบารมีบารมีบิวตี้
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็มาอัปเดต สองวันหลังจากที่ทำนะครับผมก็ได้สองวันละปากผมก็เริ่มแห้งเริ่มลอกแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าห้ามดึงห้ามลอกให้มันหลุดเองเนาะ ผมก็จะปล่อยให้มันหลุดเองแล้วกัน แล้วก็ ความสว่างความใสเนี่ยก็เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคน ลอกไวไม่ไวก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าของผมน่าจะสว่างขึ้นอยู่นะ เนื่องจาก ของผมคล้ำไม่ค่อยเยอะเนาะเขาบอกแบบนี้ แต่ก็ ไว้รอดู อีกสามวันไว้อีกสามวันน่าจะ น่าจะเริ่มลอกหมดละผมว่านะไว้เดี๋ยวเรามา อัปเดตกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือได้สองวันละ อยากดึงออก โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเศษหนังริมฝีปากที่มันลอกออกมานะครับ หลังจาก ที่ผมไป ฝังสีมานะครับ แล้วก็ผมใช้ไอ้ตัวนี้ตัด เนื่องจากมันมันลอกออกไม่หมดเนาะ ผมไม่อยากดึง เพราะว่าทาง คลินิกเขาแนะนำว่าห้าม ห้ามดึงนะครับ เพราะเดี๋ยวสีจะไม่สม่ำเสมอ อันนี้หลังจากที่ผม ตัดบางส่วนที่มันออกออกไปนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ ก็จะมีบางชิ้นที่ยังยังไม่ลอกนะฮะ เห็นไหมยังไม่ลอกเนาะ แต่ส่วนใหญ่ข้างบนเริ่มจะออกหมดแล้วครับ ถ้ามันลอกก็จะประมาณนี้นะครับ ลองดู สีก็แอบสว่างขึ้นอยู่นะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาด ด้วย ใช้สำลีแล้วก็ใช้น้ำเกลือนะฮะ หยดให้ชุ่มเลย ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อนะครับ ซับๆเอานะครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดปิดเหมือนมาร์กปากไปเลยสักสัก สามสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีนะครับผม เพื่อให้ ไม่มีเชื้อติด ประมาณนี้นะครับ อืม ตรงข้างบนก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยคล้ำแล้วนะผมว่า แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ตัว อะไรนะ ทิชชู่เปียกนะครับ ทิชชู่เปียก น้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของตัวนี้ นะฮะดู แล้วก็มา ซับๆอีกทีนะฮะ เนื่องจากตอนแรกเป็นน้ำเกลือเนาะ เพราะหมอบอกว่าถ้าเราทำความไม่สะอาด ไม่ใช่หมอ ที่คลินิกบอกว่าถ้าเราทำความไม่สะอาด ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราทำความสะอาด ไม่ดี มันจะเป็นหนองนะครับ มันจะติดเชื้อแล้วมันเป็นหนองนะฮะ ประมาณนี้ เนาะ ไอ ไอตัวที่แห้งๆที่มันเป็นแข็งๆมันก็จะ นุ่มลงเนื่องจากมันโดนความชื้นเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวออยล์เข้าไป นะครับ ออยล์เขาก็บอกว่าให้ใส่ให้ชุ่มๆเลย ใส่ออยล์ก็แท็บแท็บแท็บเอานะฮะ แบบนี้ เขาบอกตัวออยล์ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นมากๆนะฮะ เนื่องจาก น่าจะมีพวก มอยเจอไรเซอร์อยู่ ประมาณนี้ครับผม ไว้เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ